สำนักข่าวเก้าล้านวิว รายงานข่าวโดยมานพ วรรณวงศ์ โอ้ถึงกับน้ำตาท่วมดอยเลยทีเดียว เป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าเอ้ยเล่าให้ฟัง เมื่อนายอำเภอแม่วางและนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านกาชาดเทิดไท้องค์ราชันแก่สองผู้เฒ่าผู้ยากไร้และเจ็บป่วย เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ที่บนดอยขุนวิน บ้านแม่สะป๊อก หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ นายพิรศักดิ์ ธีรบดี นายอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ นำคณะขึ้นไปบนดอย เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านเทิดไท้องค์ราชัน ของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนางนริศรา ธีรบดี นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง พร้อมด้วยคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง ได้รับมอบหมายจากนางดวงจิต ปรัชกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันมอบ พระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมด้วยสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน ของบ้านเลขที่ หกสิบ บ้านแม่สะป๊อกหมู่ที่ ห้า ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ให้แก่นางยวงคำ ใจล่า ผู้เฒ่าผู้สูงอายุ ที่มีอาการเจ็บป่วย ฐานะยากไร้ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งอาศัยอยู่กับสามีชราภาพแล้วก็เจ็บป่วยด้วย เคลื่อนไหวลำบากทั้งคู่เลย โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนงบประมาณจัดซื้อวัสดุก่อสร้างบ้านเรือน ในโครงการบ้านกาชาดเทิดไท้องค์ราชัน จนซ่อมแซมสำเร็จลุล่วงไปได้ตามวัตถุประสงค์ จากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกองค์กรในพื้นที่ตำบลแม่วินตลอดจนกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง และส่วนราชการอำเภอแม่วาง แม่เฒ่ายงคำได้กล่าวขอบคุณนายกกิ่งกาชาดและเหล่ากาชาดจังหวัดที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอแม่วางในครั้งนี้ ทั้งสองซาบซึ้ง ความสำเร็จในครั้งนี้ ต่างก็แลกกันปลอบใจซึ่งกันและกันด้วยบรรยากาศที่น้ำตาท่วมดอยเลยทีเดียว เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้เลือก โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาว และนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทร ชัยศรีอ้าย